ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีสามเสนครับที่นี่สถานีสามเสน ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ในเส้นทางสายใต้ขบวนสามเจ็ด รับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลกครับ มีตั๋วใช้ในการโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย ขบวนรถที่นี้ออกจากสามเสนไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีชุมทางบางซื่อเป็นสถานีต่อไปครับ ที่นี่สถานีสามเสนขอบคุณครับ